สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Melon Family Sweden วันนี้แม่อ้อมนำเสนอขนมเข่งสูตรน้ำตาลปิ๊บมะพร้าวอ่อนค่ะ สูตรนี้ใช้น้ำตาลปิ๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวเท่านั้นนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลทราย ซึ่งจะได้ความหอมจากน้ำตาลปิ๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนี่แหละค่ะ แถมด้วยเทคนิคการทำยังไงให้ขนมเข่งเราเหนียวนุ่มแบบไม่ต้องพักแป้งข้ามคืนด้วยค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำแม่อ้อมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งเพจและก็ช่องไว้ด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลย หรือถ้าเกิดใครแคปไม่ทันนะคะ สูตรและอัตราส่วนมีอยู่ในใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ ขนมเข่งสูตรนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการที่เราละลายน้ำตาลก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีน้ำตาลมะพร้าวใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อันนี้แม่อ้อมใช้น้ำตาลปี๊บ บวกกับน้ำตาลมะพร้าวรวมกันเนาะที่เขามีสำเร็จรูปนะคะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดค่ะ หลังจากนั้นเทกะทิลงไปสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะทำการละลายน้ำตาลให้ละลายดีก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆจะละลายได้ง่ายกว่านี้ค่ะ แต่ที่สวีเดนหายากเหลือเกินค่ะเพื่อนๆ เราก็ต้องใช้น้ำตาลปี๊บแบบนี้นะคะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ใครที่อยู่เมืองนอกก็สามารถทำตามสูตรนี้ได้เลยเนาะ หลังจากนั้นค่ะ น้ำตาลเราเริ่มละลายแล้ว ทยอยเติมกะทิแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆตามลงไปค่ะ เกลือ และก็แป้งข้าวเหนียวค่ะ ใส่ลงไปได้เลย เราจะคนผสมในส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ และหลังจากที่แป้งเข้ากันได้แบบนี้แล้วนะคะแม่อ้อมก็จะเติมในส่วนของแป้งเท้ายายม่อมลงไปค่ะ ถ้าใครไม่มีแป้งเท้ายายม่อมให้เติม แป้งมันแทนนะคะ ซึ่งแป้งมันหรือแป้งเท้ายายม่อมเนี่ยจะทำให้ขนมเราเนี่ยนะคะมีความเหนียวนุ่มข้ามคืน และเนื้อขนมก็ไม่กระด้างค่ะ และเมื่อนวดจนแป้งทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เราจะเริ่มละลายแป้งแล้วด้วยการเติมน้ำในส่วนที่เราตวงไว้นะคะ ลงไปในแป้งเลยค่ะ เติมทีละน้อยนะคะ ทยอยใส่ทีละน้อยแล้วก็ทำการนวดแป้งแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้เราเรียกว่าการละลายแป้งนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เราจะทำการละลายแป้งนะคะ แล้วก็เติมน้ำเนี่ยจนน้ำของเราหมด หรือว่าเนื้อแป้งของเรามีความไม่เหนียวไม่ข้นจนเกินไป หรือไม่เหลวจนเกินไปนะคะ ลักษณะแป้งจะเหมือนอยู่ในคลิปนี้เลยเนาะทุกคน ให้สังเกตแป้งนะคะ ถ้าเกิดเหลวเกินไปนะคะ ถ้าเกิดน้ำเยอะเกินไป ขนมเราจะมีความแฉะ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำน้อยเกินไป ขนมเราก็จะเหนียวเกินไป ไม่อร่อยค่ะ ให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนในคลิปนะคะทุกคน หลังจากนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามีเม็ด น้ำตาลนะคะ ยังเป็นก้อนใหญ่ๆอยู่ ก็แนะนำให้เอาไปกรองก่อนนะคะ แม่อ้อมก็จะกรองก่อนเช่นกันค่ะ หลังจากที่กรองเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้ เราก็เติมเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะเติมในส่วนของ เม็ดแปะก๊วย หรือว่าอย่างอื่นก็ได้นะคะ ใส่ลงไปตามความชอบ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ จะพักข้ามคืน แนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่เนื้อมะพร้าวลงไป ให้ใส่พรุ่งนี้เช้าก่อนที่เพื่อนๆจะทำการนึ่งขนมนั่นเองค่ะ เพราะว่าเนื้อมะพร้าวอาจจะทำให้ขนมเราเสียได้ถ้าเราพักนาน แต่ว่า สูตรวันนี้แม่อ้อมจะไม่พักแป้งเลยนะคะ เราจะทำการนึ่งกันเลยค่ะ เรามาเตรียมกระทงใบตองกันก่อนนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่อ้อมใช้เป็นกระทงใบตอง แล้วก็มีถ้วยฟลอยแบบนี้นะคะ ถ้วยอลูมิเนียมแบบนี้เป็นตัวรองเพื่อจะทำให้ขนมเราอยู่ตัวแล้วก็ทรงตัวสวยค่ะ ไม่บิดเบี้ยว และที่สำคัญก็คืออย่าลืมทำความสะอาดกระทงก่อนนะคะ และก็ใช้น้ำมันพืชนี่แหละค่ะ น้ำมันพืชธรรมดา ที่มีอยู่ในบ้านของเพื่อนๆนี่แหละทานะคะ ทาให้ทั่วกระทงเลยนะ อย่าลืมตรงขอบนะคะ ซึ่งตรงขอบเนี่ยก็สำคัญมากๆเลย เพราะจะทำให้ขนมหลุดร่อนออกแบบไม่ติดขอบนะคะ ขนมเราจะออกมาสวยค่ะ ทาเข้าไปทุกซอกทุกมุมนะคะ อย่าลืมค่ะ เตรียมกระทงเสร็จแล้วเราก็มาหยอดขนมได้เลยจ้า การหยอดขนมลงพิมพ์นะคะ ก็ให้เราตักทั้งเนื้อแป้งแล้วก็เนื้อมะพร้าวให้เท่าๆกันนะคะ เพื่อนๆลองกะดูเนาะให้มันเท่าๆกัน เพราะว่าชิ้นหลังๆจะได้มีมะพร้าวหลงเหลืออยู่นะ ไม่ใช่ใส่ชิ้นแรกหมดแล้วก็หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเตรียมเรียงลงในถาดซึ้งของเราได้เลย แล้วก็แต่งหน้าด้วยมะพร้าวอ่อนที่เราแยกไว้ต่างหากค่ะ ก่อนที่เราจะทำการหยอดขนมนะคะ แม่อ้อมก็แนะนำให้เพื่อนๆตั้งเตาไว้ก่อนได้เลย เพราะว่าน้ำจะได้เดือดพอดีกับการที่เราหยอดขนมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตั้งน้ำเดือดไว้เลย แล้วก็เราไปนึ่งกันเลยค่ะ ตอนนี้หม้อเราเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากหม้อเดือดแล้วใส่ขนมลงไปเลยค่ะ ตั้งขนมลงไป หลังจากนั้นลดไฟให้เหลือแค่ไฟกลาง อย่างเช่นนะคะ เตาแม่อ้อมอยู่ที่เบอร์ 9 ตอนนี้นะคะ หลังจากนี้แม่อ้อมจะลดลงเหลือไฟแค่เบอร์ 5 ค่ะ และเราก็จะนึ่งต่อไปประมาณ 20-25 นาที หรือจนกว่าขนมเพื่อนๆจะสุกนะคะ ขนมสุกเป็นยังไง ขนมสุกเป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะแป้งจะมีความใส นุ่ม เวลาที่เราใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปจะไม่มีเศษน้ำแป้งติดขึ้นมา นั่นก็ถือว่าขนมเราสุกใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนี้ก็แกะขนมเราออกจากพิมพ์อลูมิเนียมนะคะ แล้วก็วางบนตะแกรงให้ขนมเย็นตัวดีแล้วเราค่อยมาแต้มจุดสีแดงเพื่อความเป็นสิริมงคลของขนมเข่งของเราค่ะ และขนมเรานะคะก็ได้เย็นตัวลงเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้คอตตอนบัดนะคะ หรือว่าใช้ไม้ตะเกียบหรืออะไรก็ได้ จิ้มน้ำสีแดงแล้วก็จุดลงบนหน้าขนมแค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมเข่งพร้อมนำไปไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วค่ะเพื่อนๆ หรือจะเอาไปทำขายสูตรนี้ก็การันตีความอร่อยอีกแล้วนะคะ แม่อ้อมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ เพราะแม่อ้อมก็ตั้งใจทำมากๆจริงๆ ตั้งใจถ่ายทอดให้ทุกคนนำไปทำทานกันได้จริงๆค่ะ ใครมีข้อสงสัยหรือจะส่งการบ้าน แม่อ้อมแปะลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้เลย สำหรับคลิปนี้แม่อ้อมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ